เดี๋ยวเรามาทำการคำนวณเกรดดีกว่านะครับ หลังจากที่คลิปเก่าๆนะ เราทำ input ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำ if else ได้ ถ้าเราทำ if else ได้นะครับ แล้วก็ input ได้เนี่ย เราก็สามารถคำนวณเกรดได้นะครับ เป็น basic เลยนะ basic เลย แต่จะไม่คงไม่ได้ทำให้ทั้งหมดนะ ทำแบบคร่าวๆให้ดู ก็จะเป็นเกรดแล้วกัน เกรด2 if else input เราก็เริ่มเลยนะครับ เกรดเท่ากับ int ต้อง int ด้วยนะ เพราะว่าใช้คำนวณนะ input ใส่คะแนนลงไป ใส่คะแนนลงไป คราวนี้เราก็ if เลยใช่ไหม เกรด อุ้ย เกรดยาวไปใช้ g ก็พอ ถ้า g เท่ากับ หรือน้อยกว่า 50ถ้าน้อยกว่า 50จะเว้นวรรคให้ถูกต้อง ให้ปริ้นอะไรออกมา 0 ถูกปะ 49 เลข 0แล้วก็ใส่ else if ใช่ไหม else if มาพิมพ์เข้าไปนะ else ใช่ไหมมันจะมี else if ถ้า g มากกว่า ถ้า g มากกว่า หรือเท่ากับ 50 ก็ปริ้นออกมา 1 ใช่ไหมแบบนี้อ่ะ ก็ลองทดสอบดู ก็ใส่ 50 ไป ก็เท่ากับ 1 แต่ถ้าเราใส่ 49 อ่ะ มันก็จะเป็น 0 นะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะ วิธีการคำนวณเกรดเราก็เขียนลงมายาวเรื่อยๆเลยจนถึงเกรด 4 อะไรว่าไปนะครับ